โอ้โหทำอะไรอีกช่างเอส โอ้เสียงดังมาก เอา เป็นวิธีการ ใช้เครื่อง ตัดหญ้านะครับ ปั่นดินฮะ เอาเป็นวิธีการ คิดค้นแบบใหม่ครับผมนะครับสำหรับช่างนี่เขาเคยคิดค้นอะไรที่ มันแปลกประหลาดหรือว่าทำได้นั่นเองนะครับ นี่ นี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมไร้สังกัดดังซึ้งครับ <laughs> เอาอีกรอบครับ เอา ติดอะไร ติดได้ละ ติดหญ้าหรือติดอะไรเชือกเหรอ อ๋อมีไม้ด้วย อ๋อติดไม้เครื่องดับเลยครับเอ้าสตาร์ทง่ายแล้ว เสียงเหมือนกันแข่งมอไซค์เลยครับ ปั่นกระจายเลยครับเป็นเครื่อง ต่อจาก ใบไม้ใบมีดนะครับเมื่อก่อนจะเป็นใบตัดนะแต่ ตอนนี้ปรับมาเป็น ใบตีดินนะครับหรือว่าใบตะกุย นะครับกุยเป็นร่องเลยครับเขาจะไม่ขุดนะครับ ใช้เป็น เครื่อง ปั่นนะ มีจอบเล็กๆครับไว้ขุดดินด้วย ครับ เมื่อเราปลูกหญ้าแล้วเราควรทำไหมนะครับ นะมันต้องควรทำมันต้องทำนะพี่น้อง ถ้าไม่ทำนี่ เราไม่ขยันที่จะ ตักน้ำรดนะครับ เนี่ยเราก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงอย่างเช่น ใส่ท่อนะครับ ใส่ท่อแบบนี้แล้วก็ ฝังลงไปแล้วก็เอาเครื่องสูบน้ำแบบนี้ครับ นะครับ เครื่องสูบน้ำแบบนี้ที่เราจะต้องมารดนะครับ เจ้าหญ้านะเพื่อที่จะ ให้เขารับ น้ำนะ ถ้าเราไม่รดนี่ เรียบร้อยหมดครับ ไม่มีเหลือนะ ช่างก็กำลังต่อน้ำแล้วก็ขุดฝังท่อครับ นี่ครับเรา ต้นไม้ยังไม่พอนะ ไม่รู้ว่า เพราะว่าเขาปลูกทีนะครับทีมากนะที่จริงก็เว้นสักระยะหนึ่งต้นก็ได้เนาะเผื่อความมันโตขึ้น นะครับ อันนี้เขาปลูกทีเกินนะอย่างถ้าความคิดของเราก็คือ เอาออกจากตรงกลางต้นหนึ่ง นะครับ แล้วก็ขยายออกมานะฮะ ตัวนี้มันทีเกินไปนะ เริ่มฝังท่อลงแล้วครับ ตรงไหนที่มันสูงก็ยังฝังไม่ได้นะ นี่ เอาลงง่ายๆครับ นะฮะ ลงแล้ว ฝังแค่พอประมาณครับไม่ได้ฝังลึกนะฮะ เราไถแบบนี้เสร็จแล้วไม่รู้ว่าเจ้ารถของเราเนี่ยจะลงเข้าไปเทได้หรือเปล่านะ บางทีก็ต้องลองดูครับนะครับ ต้องลองดูว่าจะเทได้ไหมนะ เรา ตรงนี้อ่ะนะครับข้างหน้าเนี่ยเรา ไม่ได้บอกแกว่าให้ดันให้หน่อยนะครับ นี่ก็ตรงนู้นที่รถแมคโครเขาโกยเอา ตอใหญ่ไปฝั่งนู้นนะ ไม่ได้โกยไม่ได้ ดันนะครับ ตัวนี้ก็มีเศษ ที่เขาตัดหญ้า นะครับ เศษที่เขาตัดหญ้าออกไหลมันลงสระแล้วก็มันสกปรกกับพวก ถุงพลาสติกนะเราต้องหา วิธีการที่จะเอาพวกเจ้าต้นผักบุ้งนะที่มันเกิดให้ปลากินครับ แล้วมันลงข้างล่างหรือว่าเราจะให้มันย่อยสลายหรือเปล่ามันจะย่อยหรือเปล่านะ สำหรับเศษไม้ต่างๆที่มันไหลลงไปที่สระนะครับ บรรยากาศนะครับ จุดประสงค์เราก็คืออยากจะมาอยู่ที่สวน เพื่อที่จะ รับบรรยากาศเงียบๆหรือว่ารับบรรยากาศดีๆ เพื่อที่จะให้ความสุขของเรา นะ แล้วก็เลยสร้างขึ้นมานะครับเป็น บ้านหนึ่งหลังนะครับบ้านหนึ่งหลังก็ถือว่าหมดงบประมาณเยอะเยอะอยู่พอสมควรนะเพื่อความสุขของเราก็ ไม่เป็นไรนะครับ ข้างหน้าเป็นบานกระจก นี่เขาไม่ได้ล็อกนะ ครับ นี่ครับ เปิด โล่งครับ บรรยากาศร้อนๆต้องเปิดนะ นี่ครับมีห้องน้ำ โอ้ ห้องน้ำใช้ได้หรือยังเนี่ย ทำไม <laughs> ใครมาทำไว้ เห็นแล้วครับบัว นะ บัวที่ใช้ <laughs> แม่มาอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ก็ต้องซื้ออุปกรณ์นะมาใส่ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่ต่อน้ำ ขึ้นมาไว้ตรงนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ